พญานกเลยพญานกจริงๆวันนี้เรามาปล่อยปลากันอีกแล้ว เพราะวันนี้เป็นวันเกิดเจ้าหมู
เอาเต่ามา
เย้
ปล่อยเสร็จแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่
Silver
Lake
ดูคน
อาย
คนเยอะมาก
เหมือนมาไกลอะเดี๋ยวใกล้เลยใกล้ๆบ้าน
เหมือนมากับเขาด้วยเนี่ยตอนนี้
เออเหมือนมากับเขาอะ มีแต่ทัวร์ต่าง
Yes.
ๆ หาคนไทยแทบไม่เจอ
Shoo fly shoo, flies in the buttermilk, shoo fly shoo, flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Skip to my loo, my darling.
กลับแล้วนะ
กลับแล้วมาเข้าห้องน้ำ
กลับแล้วนะ
มาซื้อน้ำแล้วก็มาเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาไปไอ้วันนี้วันเกิดหมู
อันนี้วันเกิดหมูเจ้าหมาต้องหอมเราเย็นนะเนี่ยมาตอนวันนี้ฝนมันตกแล้วก็เย็น
Loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.